สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาชมงานหมอลำจ้ะ งานหมอลำบ้าน บ้านสามสวนค่ะ นี่จ้ะ คำผุน หมอลำลูกทุ่ง หมอลำคำผุน บรรยากาศในงานค่ะ เบิ่งแม่ค้าจ้ะพี่น้อง แม่ค้าร้านเยอะแยะมากมายเลยค่ะ บรรยากาศในงานหมอลำ ติดกับพี่น้อง นี่เป็นปูม้า โอ้แบบทางปูม้า ตำกุ้งสด ลูกทุ่งหมอลำคำผุนร่วมมิตร สวัสดีค่ะ